สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมาสอน trick พิเศษนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมกำลังค้นคว้าอยู่นะครับ ก็คือการนำเอาลูกสั้นๆนะที่ยังไม่ซับซ้อนเนี่ยมาลองเล่นให้ยาวขึ้นนะครับ ลูกสั้นๆเนี่ยใครก็เล่นได้ ใครก็เล่นได้ แต่ว่า ถ้าเล่นนานๆเนี่ยมันจะยากขึ้นทันทีนะครับ ผมเคยทดสอบนักเรียนนะครับ โดยการนำเอา โน้ต2ตัวเนี่ยโน้ต2ตัวเนี่ย มาจับ timing ให้เล่นนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขคือให้เล่น2นาทีอย่างเงี้ย2นาที เห็นว่ามันไม่เห็นจะยากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องทำต่อเนื่องนานๆเนี่ย สิ่งที่ยากก็คือการควบคุมสมาธิในการฝึกนะฮะ มันจะต้อง ตรง timing แล้วก็นานขึ้นด้วยห้ามผิดด้วย น้ำหนักในการเล่นจะต้องคงที่ นานเข้าไปอีกนานเข้าไปอีกทีนี้เนี่ยมันอาจจะฟังดูไม่เป็นดนตรีมากเราก็ทำการ คิดเป็น lick สั้นๆสักไม่เกิน6โน้ตไม่เกิน6โน้ตอย่างเช่น ลูกนี้นะครับผมชอบเป็นลูกฝึกของ Yngwie นะฮะ ตอนแรกผมเห็นนานแล้วแหละแต่ผมไม่เข้าใจว่าฝึกสั้นๆแค่นี้ฝึกไปทำไมเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยหลังๆมาเริ่มเข้าใจแล้วก็ลองนำมาฝึกดูมันจะค่อนข้างสับสนพอสมควรเลยเพราะว่าพอเราเริ่มสตาร์ทที่จะเล่นลูกอะไรสั้นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยยากเหมือนเรานั่งสมาธิอะ ตอนพอเราหลับตาปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่เห็นยากอะไรแต่ถ้าทำให้เราต้องนั่งนานๆอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าโอ้มันอึดอัด มันอยากคิดนู่นคิดนี่สมองเรามันไปหมดนั่นคือการควบคุมในส่วนของ สมองครับสมอง ลูกนี้นะครับช่องที่8ดีดลงนะฮะ7ดีดขึ้น5สไลด์ชี้มา4ดีดขึ้น5 7แล้วก็วน ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มจับจาก1นาทีกันก่อน1นาทีกันแล้วค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า1นาทีเราผ่านไม่ผิดเลย นะครับทั้งน้ำหนัก timing ความละเอียดในการเล่นทุกอย่างผ่านแล้ว ให้เราเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้ถึง10นาทีให้ได้เอาให้ถึง10นาทีนะครับแล้วเราจะรู้ทันทีว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่ความสามารถของนิ้วอย่างเดียว จะมีในส่วนของสมาธิเพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วน timing ในการเริ่มต้นการฝึกของผู้ฝึก metronome เนี่ยเราอาจจะจับเป็น2พยางค์ ก็คือ1ติ๊ก2ตัว หรือ3พยางค์ ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือการถามตัวเองว่า มันรู้สึกตึงปวดเมื่อยไหม ตรงไหนเพราะอะไรหาสาเหตุในการแก้ไขตัวนั้นให้เจอนะครับหาให้เจอเนี่ยแบบถ้าเกิดเรา เมื่อยช่วงนี้แสดงว่าเราเคลื่อนไหวข้อมือไปยังนิ้วชี้ไม่ทัน มันต้องจำสเต็ปในการเล่นจากช้าๆก่อน แล้วก็เช็คความรู้สึกตัวเองตลอดเวลา ให้มันรู้สึกว่าเบาสบายที่สุด มันจะต้องไม่มีเสียงสไลด์นะครับไม่ใช่แบบ อะไรงี้ไม่เอานะ นี่ไม่เอา มันต้องเป็นเสียงดีดแบบ เต็มๆเลย โอเคลองฝึกกันได้ดูเลยครับสำหรับแบบฝึกหัด ตัวนี้นะครับผม แล้วอย่าลืมฝึกให้สนุกนะครับผมสวัสดีครับ